จริงๆพี่แว่นเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านรสชาติของการทานหมึกบดมา พี่แว่นมองว่ามันเป็นความทรงจำอ่ะเป็นเรื่องราวในความทรงจำที่เราอาจจะเคยทานตามหนังกลางแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ยพี่แว่นก็จะเอาเป็นตัวที่มันเชื่อมโยง เพื่อเกิดบทสนทนาใหม่ๆขึ้นเพราะว่าในกระบวนการย่างอะไรเงี้ยมันก็มีเวลาของมันใช่ไหมจังหวะนั้นแหละเราได้สนทนากันจังหวะนั้นแหละที่เราได้พูดคุยกันจังหวะนั้นแหละที่เราได้ทำความรู้จักกันนะครับมันได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์อ่ะ
โอเคคุณผู้ชมครับนี่ก็คือปลาหวานของพี่แว่นนะครับผมมา let's go เฮ้ยก่อนลิน อย่าลืมจุ่มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจุ่ม ไอ้ ปลาหวานของพี่แว่นก็จะไม่หวานเกินไปอย่างที่พี่แว่นบอกเลยนะครับแล้วก็ตัว เนื้อสัมผัสเขาอะปลาหวานเขามีความเนื้อแน่นแล้วก็มีความรสเค็มหน่อยๆแล้วก็มีกลิ่นของตัวเนื้อปลาหวานอันนี้เป็นปลาเลยนะครับผม
เป็นปลากระเบนครับเป็นปลากระเบนพี่แว่นอาจจะเลือกตัวที่มันมีกระดูกออกเพราะว่ามันจะให้รสสัมผัสที่มันมีทั้งเนื้อปลาแล้วก็กระดูกอ่อน นายเลือก ที่จะเดินในรูปแบบไหนสุดท้ายมันก็จะเป็นอรรถรสที่มันได้กลมกล่อมเหมือนกับทั้งปลาหมึกแหละทั้งมีเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด และรสชาติที่หวานมัน ตรงนี้ในตัว นะครับ
ขอบคุณครับ